สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูขั้นตอนการต่อบัตร ไม่ว่าจะเป็นบัตรวินาศภัยหรือบัตรประกันชีวิตนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราต้องเดินไปที่สำนักงานเขาใช่ไหมครับสำนักงานคปภ.ถึงจะต่อได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องด้วยสถานการณ์อย่างนี้นะครับเขาก็อำนวยความสะดวกเราสามารถที่จะต่อทางออนไลน์ได้ ดังนั้นให้เราเข้าไปที่เว็บคปภ.นะครับ หรือว่าเรา search Google คำว่าคปภ.นะครับ มันก็จะขึ้นเว็บนี้นะครับ โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับที่เขียนว่ายื่นเอกสารขอรับขอต่อบัตรอายุนายหน้านะครับ ขอรับหรือขอต่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งทางไปรษณีย์ให้เรานะครับ คลิกไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็กรอกของเรานะครับ ไม่ว่าจะบัตรประกันชีวิต หรือว่าบัตรประกันวินาศภัยให้เรากรอกตรงนี้นะครับ ดูให้ถูกด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งบัตรนายหน้าและบัตรตัวแทนนะครับ เราต้องดูของเราให้ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่าให้คลิกหน่วยงานด้วยนะครับ ว่าเราจะยื่นเรื่องเอาที่ใกล้บ้านเรานะครับ เพราะว่าเขาจะได้ส่งมาใกล้ๆนะครับ ของผมจะเลือกของจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้เขาคือคิดเองนะ เขาอาจจะส่งไปรษณีย์มาเร็วนะครับ อันนี้คือเลือกประเภทคำร้องนะครับ ขอรับใบอนุญาต ขอต่อของผมเป็นขอต่อนะครับ ของใครก็ดูให้ดีนะครับ ประเภทบัตรนายหน้า ของผมเป็นประกันชีวิตนะครับ เราก็กรอกบัตรประชาชนลงไปนะครับ กรอกเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ผมลืมไปนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาทำรายการนี้นะครับ เราสมควรที่จะเตรียมเอกสารไว้นะครับ ก็คือใบคำขอนะครับ ไปกรอกไว้เรียบร้อยนะครับสำเนาบัตรประชาชน หรือถ้ามีใครมีใบเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คือมีใบเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็รูปถ่ายนะครับ เราโหลดไว้ในเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ จริงๆแล้วเราควรที่จะโหลดสี่อย่างนี้นะครับ ไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะเราเข้ามาทำรายการที่หน้าเว็บไซต์นะครับ คือกรอกอีเมลนะครับ เพื่อเขาจะได้ส่งเเราจ่ายตังค์นะครับ เราต้องไปกดลิงก์ที่อีเมลนั้นก็คือเรามากรอกอีเมลตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ และที่อยู่ต้องกรอกให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ส่งบัตรมาให้เราได้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่ว่าเราจะต้องแนบ ไฟล์เอกสารต่างๆแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าเราต้องโหลดเตรียมไว้ในเครื่องไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ตรงแนบเอกสารตรงนี้นะครับ
มีอยู่สองแผ่นนะครับ แต่เราต้องทำเป็นไฟล์เดียวกันนะครับ
เนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ขอเอ่อขอต่อนะครับ ไม่ต้องแนบนะครับ แต่เนี่ยเขาบอกว่าใช้สำหรับคนที่ขอรับขอรับนะครับ ถึงจะแนบสองตัวนี้ นั่นก็คือคนที่ขอต่อนะ ใบคำร้อง กับรูปถ่ายสองอย่างนะครับ ทีนี้เราคิดว่าเราถูกต้องแล้วนะ เราก็ส่งไปเลยนะครับ ผมแนบไปทั้งสี่อย่าง ผมลืมไปนะครับ จริงๆอ่ะผมไม่ต้องแนบบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน เพราะว่าผมขอต่อนะครับ ไม่ใช่ขอรับ นะครับ เราก็ส่งเอกสารเลยนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้วนะครับ เขาจะส่งทางอีเมลมาเพื่อเราจ่ายตังค์นะครับ ตอนนี้เราต้องรอก่อน ตอนนี้อีเมลก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผมได้ยื่นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็อีเมลมาวันที่ สามสิบ นะครับ พอสามวันผมเห็นว่าเขายังไม่ส่งมาใช่ไหมครับ ผมก็ร้อนใจ ผมก็เลยเข้าไปทำรายการใหม่ที่ ทางออนไลน์ของเว็บคปภ.นะครับ ซึ่งพอเราเข้าไปทำรายการใหม่เขาก็จะไม่ให้ทำแล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าให้รออีเมลนะครับ ทีนี้ พอ ผมเข้าทำรายการใหม่ไม่ได้ คือเรากลัวว่าเราจะผิดพลาดตรงขั้นตอนไหน เราก็อยากเข้าไปทำรายการใหม่ใช่ไหม ปรากฏว่าระบบเขาไม่เข้าไปทำนะครับ ผมก็เลยโทรไปเบอร์โทรคปภ.ที่ปทุมนะ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าก็คือให้ให้รออีเมลนะครับ แล้วก็รอรออีเมล ถ้าเกิดว่าเกินยังไงจริงๆอ่ะเขาจะขยายเวลาให้นะครับ แต่นี่ก็คือสรุปแล้วก็คือผมส่งวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ
อีเมลมาวันที่ สามสิบ นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่คปภ.เขาโทรมาแจ้งก่อนนะครับ ว่าจะมีอีเมลไปถึงนะครับ ให้จ่ายตังค์นะครับ
ตามหลักเกณฑ์นะครับ ก็คือเขาให้ชำระเงินนะ หลังจากอีเมลมาก็คือให้ชำระวันนั้นเลย หรือว่า ถัดไปวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็คือไม่เกิน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เขาเขียนไว้ ระบุไว้เลยนะครับ นั้นเราสามารถที่จะเข้าไปทำนะครับ แต่แบงค์ที่เราจะเข้าไปทำได้นะครับ ก็คือปกติผมใช้กสิกรนะครับ แต่นี่ iMobile ไม่มีกสิกรนะครับ มีกรุงไทยไทยพาณิชย์นะครับ กรุงเทพ กรุงศรีทหารไทยนะครับ นั้นแต่ผมก็มีกรุงเทพอยู่ ผมก็ใช้กรุงเทพได้นะครับ
ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่งนะครับ การเข้าไปทำใน Mobile Banking นะครับ ก็คืออันนี้ผมเข้าไปที่ของแอปของแบงก์กรุงเทพนะครับ โดยเราเข้าไปที่การจ่ายเงินนะครับ เลือกตรงผู้ให้บริการนะครับ ทีนี้ผู้ให้บริการมันเยอะมากเลยนะครับ ให้เราไปเลือกที่แว่นตาขยายตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปสักสามตัวนะครับสำนักงานจุดนะครับ แล้วเราก็ค้นหาเลยนะครับ แว่นขยายค้นหาเลย เราไปกรอกบัตรประชาชนนะครับ ช่องที่สองนี้นะครับ เราต้องกรอกมือถือนะครับ ตามที่เขาบอกนะ ของผมเขาบอกให้ใส่ศูนย์หกหกก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ศูนย์หกหก จะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาให้มาทางอีเมลเลยนะครับจำนวนเงินเขาก็ให้มาแล้วนะครับ สองร้อย บาทนะครับ แล้วทีนี้ปุ่มต่อไปอ่ะมันจะจางๆอยู่นะครับ เรามากดตรงบันทึกเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันก็จะให้ไปต่อนะครับ กดปุ่มไปต่อนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ทีนี้เราก็กดยืนยันนะครับ ทีนี้เราก็ได้สลิปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เอาไปแนบนะครับ แนบที่ในอีเมลนะครับ
ทีนี้เราก็ได้สลิปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แนบสลิปนะครับ เราก็ไปเอาสลิปมาแนบเลยนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มันขึ้นแถบเขียวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็กดส่งเอกสารนะครับ อันนี้คือขั้นตอนเสร็จเรียบร้อย การสมัครขอรับใบอนุญาตหรือการต่อบัตรนายหน้าหรือตัวแทนนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วการโหลดใบคำขอนะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ